กระผมนักเรียนนายร้อยเทพธิวารัตนกุล ชั้นปีที่สาม ตอนไซเบอร์เลขที่สองครับ คำสั่งยุทธการของหมวดปืนเล็กในการเข้าตีกลางวัน สถานการณ์กำลังฝ่ายข้าศึก ข้าศึกเป็นกำลังจากกองพันเคลื่อนที่เร็วที่ สิบห้า มีกำลังประมาณหนึ่งหมู่ปืนเล็ก กำลังหยุดหน่วยดัดแปลงที่มั่นอยู่ที่บริเวณ คิว อาร์ สามสามเจ็ดแปดสามห้า กำลังส่วนนี้เป็นกำลังที่หลบหนีจากการเข้าตีของฝ่ายเราไปได้เมื่อคืนที่ผ่านมา มีสภาพขวัญต่ำ จากสิ่งบอกเหตุแสดงว่ากำลังส่วนนี้กำลังทำการดัดแปลงที่มั่น รวบรวมกำลัง เพื่อรอปฏิบัติต่อไป กำลังฝ่ายเรา กองร้อยอาวุธเบาที่หนึ่ง เข้าตีใน สิบเอ็ด สิบ ศูนย์ศูนย์ มิถุนายน หกสี่ เพื่อทำลายและยึดที่หมายบริเวณพิกัด คิว อาร์ สามสามเจ็ดแปดสามห้า และพิกัด คิว อาร์ สามสี่ห้าแปดสี่หนึ่ง เจตนารมณ์ของผู้บังคับกองร้อยต้องการให้หน่วยใช้อำนาจการยิงและการจู่โจมเข้าตีต่อที่หมายเพื่อกวาดล้างและทำลายกำลังของข้าศึก โดยให้มีการสูญเสียกำลังฝ่ายเราน้อยที่สุด หมวดปืนเล็กที่สองเข้าตีใน สิบเอ็ด สิบ ศูนย์ศูนย์ มิถุนายน หกสี่ ทางด้านขวาของกองร้อยบริเวณพิกัด คิว อาร์ สามสี่ห้าแปดสี่หนึ่ง หมวดปืนเล็กที่สามเข้าตีใน สิบเอ็ด สิบ ศูนย์ศูนย์ มิถุนายน หกสี่ เป็นกองหนุนเคลื่อนที่ตามบังคับการกองร้อย คอยสนับสนุนและปฏิบัติภารกิจทดแทนหน่วยในแนวหน้าเมื่อสั่ง หมวดคหกสิบช่วยส่วนรวมเข้าที่ตั้งยิงขั้นต้นบริเวณบ้านตะเคียมงามพิกัด คิว อาร์ สามหกสองแปดศูนย์สอง หน่วยแยกและหน่วยสมทบไม่มี ภารกิจหมวดปืนเล็กที่หนึ่งเข้าตีใน สิบเอ็ด สิบ ศูนย์ศูนย์ มิถุนายน หกสี่ นี้ เพื่อทำลายและยึดที่หมายบริเวณพิกัด คิว อาร์ สามสามเจ็ดแปดสามห้า ซึ่งอยู่ทางด้านซ้ายของกองร้อย การปฏิบัติ แนวความคิดในการปฏิบัติ เจตนารมณ์ของหมวดต้องการให้หน่วยของเราใช้อำนาจการยิงและจู่โจมต่อที่หมายอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ เข้าตีและยึดที่หมายโดยให้มีการสูญเสียกำลังของฝ่ายเราน้อยที่สุด กลยุทธ์ในการเข้าตีที่หมายครั้งนี้ ผู้หมวดตกลงใจเข้าตีที่หมายด้วยลูกขบวนหมวดหน้ากระดาน โดยหมู่หนึ่ง หมู่สอง หมู่สาม วางกำลังจากซ้ายไปขวาตามลำดับ ปืนกลเคลื่อนที่กลับไปที่หมู่ปืนเล็กที่หนึ่ง เมื่อยึดที่หมายได้แล้วให้ทุกหมู่เสริมความมั่นคงและจัดระเบียบใหม่ ให้พร้อมรับสถานการณ์และเตรียมการปฏิบัติต่อไปเมื่อสั่ง การยิง ความเร่งด่วนในการยิงสนับสนุนให้กับหมู่ปืนเล็กที่ร้องขอก่อนเป็นลำดับแรก หมู่ปืนเล็กที่หนึ่งเป็นหมู่หลักในการเคลื่อนที่และเข้าตีที่หมายของหมวดทางด้านซ้าย เมื่อยึดที่หมายได้แล้วให้ดัดแปลงที่มั่นในทิศทาง เก้าถึงสิบเอ็ด นาฬิกา หมู่ปืนเล็กที่สองเป็นหมู่ปืนเล็กสนับสนุนเคลื่อนที่เข้ายึดที่หมายของหมวดทางด้านย่านกลาง เมื่อยึดที่หมายได้แล้วให้ดัดแปลงที่มั่นในทิศทาง สิบเอ็ดถึงหนึ่ง นาฬิกา จัดยามคอยเหตุทันทีที่ยึดที่หมายได้ หมู่ปืนเล็กที่สามเคลื่อนที่เข้ายึดที่หมายของหมวดทางด้านขวา เมื่อยึดที่หมายได้แล้วให้ดัดแปลงที่มั่นในทิศทาง หนึ่งถึงสาม นาฬิกา หมู่ปืนกลในขั้นต้นเคลื่อนที่ตามบังคับการหมวด พร้อมสนับสนุน หมู่ปืนเล็กเมื่อร้องขอ เมื่อถึงแนวเตรียมตะลุมบอนให้ขึ้นไปตั้งยิงทางด้านปีกซ้ายในพื้นที่ของหมู่ปืนเล็กที่หนึ่ง เมื่อยึดที่หมายได้แล้วให้ดัดแปลงที่มั่นและตั้งยิงในพื้นที่ของหมู่ปืนเล็กที่หนึ่ง โดยวางแผนประสานการยิงกับหมวดปืนเล็กที่สอง คำแนะนำในการประสาน ลำดับการเคลื่อนย้ายจากที่รวมพลของหมวดใช้รูปขบวนแถวตอนหมู่หนึ่ง บก.หมวด หมู่ปืนกล หมู่สอง และหมู่สามปิดท้ายขบวน โดยพร้อมเคลื่อนเริ่มเคลื่อนย้ายจากที่รวมพลใน สิบเอ็ด ศูนย์แปด สี่ห้า มิถุนายน หกสี่ แนวออกตีอยู่บริเวณแนวร่องน้ำชายป่า สัญญาณผ่านแนวออกตีใช้ตามเวลาน แนวเตรียมตะลุมบอนอยู่บริเวณชายป่าหลังแนวถนน เมื่อผ่านแนวออกตีไปแล้ว หมู่ใดพบข้าศึกในพื้นที่รับผิดชอบ ให้ดำเนินการยิงต่อข้าศึกได้ทันที แล้วรายงานให้ผู้บังคับหมวดทราบทุกครั้ง ให้ทุกหมู่เคลื่อนที่เข้าหาที่หมายโดยใช้ลักษณะภูมิประเทศที่ปกปิดกำบังและเกื้อกูลต่อการเคลื่อนที่ของฝ่ายเรา การช่วยรบ อาหารเช้าและกลางวันรับประทานในที่รวมพล มื้อเย็นกองร้อยจะนำไปส่งให้หลังจากยึดที่หมายได้แล้ว ทหารรับกระสุนเพิ่มเติม ให้เต็มอัตรายิงและเบิกรับ รอขอสังหารติดตัว คนละหนึ่งลูก ตำบลจ่ายกระสุนขั้นต้นอยู่บริเวณที่รวมพลแห่งนี้ เมื่อยึดที่หมายได้แล้วจะขึ้นไปอยู่ที่พิกัด คิว อาร์ สามสี่หกแปดสามสอง ที่ปฐมพยาบาลขั้นต้นอยู่บริเวณที่รวมพลแห่งนี้ เมื่อยึดที่หมายได้แล้วจะขึ้นไปอยู่ที่พิกัด คิว อาร์ สามสี่หกแปดสามสอง การบังคับบัญชาและการสื่อสาร การบังคับบัญชาในขั้นต้นเมื่อผ่านแนวออกตีผู้บังคับหมวดจะเคลื่อนที่ตามหมู่ปืนเล็กที่หนึ่ง จากแนวเตรียมตะลุมบอนไปยังที่หมาย ผู้บังคับหมวดจะเคลื่อนที่ตามหมู่ปืนเล็กที่สอง เมื่อยึดที่หมายได้แล้ว บก.หมวดจะอยู่ย่านกลางด้านหลังหมู่ปืนเล็กที่สอง ในระหว่างการเข้าตีหากผู้บังคับหมวดไม่สามารถควบคุมบังคับบัญชาหมวดได้จะมอบการบังคับบัญชาให้กับรองผู้บังคับหมวด ผู้บังคับหมู่ปืนกล ผู้บังคับหมู่ปืนเล็กที่หนึ่ง สอง สาม ปฏิบัติหน้าที่แทนตามลำดับ การสื่อสาร ความถี่หลัก หกห้าหกศูนย์ ความถี่รอง ห้าสามห้าศูนย์ สัญญาณบอกฝ่าย ผ้าขาวผูกแขนซ้าย สัญญาณเลื่อนฉากการยิงใช้พลุสีแดงหนึ่งช่อ สัญญาณเข้าตะลุมบอนใช้พลุสีเหลืองหนึ่งช่อ สัญญาณหยุดยิงใช้พลุสีเขียวหนึ่งช่อ ใครมีอะไรสงสัยบ้าง สามารถสอบถามได้ ขณะนี้เวลา ผมครับ